อ้าวเกิดอะไรขึ้นเข็ม Elon Musk โยนระเบิดลงมาเมื่อคืนนี้เวลาบ้านเราใช่ไหม
<laughs>
ก็เป็นการปิดดีลนะครับที่แบบเข้าซื้อ Twitter ไปน่าจะประมาณ 45,000 40,000 กว่าล้านนะผมจำตัวเลขที่แน่นอนเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่คุณอีลอนเนี่ยนะครับได้ทำการเปรยๆมาอยู่แล้วในทาง Twitter ของเขาว่าเฮ้ยฉันจะซื้อ Twitter ดีไหมเอ๊ยฉันจะซื้อฉันจะสร้าง Social Media ดีไหมนะครับหรือว่าคุณพอใจกับ Social Media ปัจจุบันหรือเปล่าที่แบบมีการ
อืม
censorship ที่มีการแบบว่ากีดกันการ freeze บัญชีต่างๆนานานะครับแล้วก่อนหน้านี้เขาก็ได้เคยเปรยๆด้วยว่าอยากให้ทางรัสเซียเนี่ยทางการรัสเซียได้เปิด
อืม
account Twitter ด้วยนะมาคุยกันเพื่อจะได้เห็นข้อมูลทั้งสองข้างนะครับหมายความว่าคุณอีลอนเนี่ยเขามีความตั้งใจและกันที่จะสร้าง Social Media ที่ไม่ได้ถูกปิดกั้นหรือแบนต่างๆนานานะครับเช่นที่เคยเกิดขึ้นในตอนอดีตที่แบบคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโดนปิดบัญชีไปเลยนะซึ่งหลายคนก็มีความเสียงแตกแต่ถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนาะที่แบบเสียงของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็อำนาจของเขาเนี่ยมันคุกคามหรือว่ามีอิทธิพลต่อคนประมาณ
อืม อือฮึ
8,000 ล้านคนทั่วโลกเลยอะแต่การที่อยู่ดีๆเขาโดนปิดเหมือนโดนปิดปากไปเลยอะจากระบบการสื่อสารของโลกเช่น Twitter เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างอาจจะฉุกละหุกแล้วก็แบบโอ้โฮท้าทายอำนาจของประธานาธิบดีอเมริกาพอสมควรเลยแต่นั่นก็ทำให้เราเห็นภาพว่ามันมีอะไรบางอย่างแล้วกันนะครับที่เขาถูกตัดออกจากการสื่อสารของโลกเลยอะโดยที่แบบขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มเดียวเองอะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันหายไปนั้น
<chuckles> อืม
Elon Musk ผมว่าเขาน่าจะทำผลักดันในเรื่องนี้นะครับและเขาได้บอกคำหนึ่งว่าเขาจะทำให้
<coughs> อือฮึ
Twitter เนี่ยนะครับ มีคุณค่ามากกว่านี้อีกหรือว่าเขาเพิ่มมูลค่าเขามีวิธีที่เพิ่มมูลค่า Twitter ได้มากกว่านี้ซึ่งอันนี้ต้องรอติดตามชมว่าจะเป็นยังไงครับ
อืม
อืม
คุณคิวคิดว่ายังไงว่า ถ้ามีเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่าง Elon Musk เป็นเจ้าของ Social Media คนเดียวเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ว่าเขาจะประกาศยังไงนะว่าเขาจะเชื่อในเรื่องเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าเขาจะบอกว่ามนุษย์ต้องเท่ากันเนี่ยแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะไว้ใจคนคนหนึ่งได้ยังไงคุณคิวว่า
ผมว่าแบรนด์ของ Elon Musk จะกลายเป็นแบรนด์ของ Twitter หมายถึงว่าภาพลักษณ์ของ Twitter จะกลายเป็นภาพลักษณ์ของ Elon Musk ในความรู้สึกคนใช้งานนะผมจะรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะทำอะไรในนั้นหรือ กฎระเบียบอะไรที่ออกมาหลังจากเนี้ยมันจะมีความเป็นอีลอนมากๆแล้วเราก็รู้จักอีลอนอยู่อีลอนดีอยู่แล้วว่าอีลอนเป็นลักษณะไหนอะไรเงี้ยคราวเนี้ย
อืม อืมอืม อืม
มันก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบและไม่ชอบแหละ แต่ส่วนหนึ่งจากที่อย่างที่เขาให้สัมภาษณ์กับ
ใช่
TED ใช่ไหมที่เขาบอกว่าแต่เขาจะให้อัลกอริทึมเป็นตัว run นะตัวเขาจะไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าอ่ะก็ถือว่าเป็นปลายเปิดพอสมควรที่จะต้องมาวัดใจกันแต่ในมุมของผมอะผมว่ามันคล้ายๆระบบดาวนะ
อา อะฮะ อือฮึ
เหมือนคล้ายๆระบบดาวที่ปล่อย
ดาวอะฮะ อือฮึ
ให้คนใช้งานเป็นคนเข้าไปโหวตเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาว่ากระตามตรงผมก็ยังเดาอยู่เหมือนกันว่า
อืม อืม
มันจะออกไปในท่าไหนแต่ก็ถือว่าเป็นปลายเปิดที่น่าสนใจ
อืมครับดรบิ๊กล่ะดรบิ๊กคิดว่า
อืม
ให้ Algorithm มันทำเองคุมเอง แต่เขาบอกเขาจะไม่เอาบอตใช่ไหมเขาจะเอาบอตทิ้งไปใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าจุดประสงค์แรกที่เขาต้องการทำเนี่ยก็คือ Open Source ที่เขาหมายถึงเนี่ยคือการเอาบอตออกเลยนะครับแล้วเขาก็เคลมนะว่าทุกวันนี้ Twitter มีบอตกว่า 90% เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่โพสต์เนี่ยคนหรือหุ่นยนต์นะตอนนี้ก็คือ
อืม อืม อืม
มันแยกแยะยากนะครับแล้วก็มีเขาเรียก
อืม
algorithm ที่เรียกว่า Black Box นะครับที่ Twitter ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่
อือฮึ
Elon Musk ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไรว่าแบบเนี้ย
อืม
ไม่ถือว่าไม่แฟร์ไม่เป็น freedom of speech ใช่ไหมครับอยากจะให้เปิดทั้งหมดว่ามีวิธีพิจารณาอย่างไรอะไรทำไมถึงอนุญาตให้นี่อยู่และอนุญาตให้โพสต์นี้โดนลบนะครับแล้วก็ล่าสุดใช่ไหมครับที่โพสต์ล่าสุดของ
ครับ อืม
Elon Musk นะครับบอกว่าแม้กระทั่งโพสต์ที่แย่ที่สุดของผมก็ควรจะต้องดำรงอยู่บน
อืม
Twitter ใช่ไหมครับที่เขา
<chuckles>
<chuckles> ก็อันนี้ก็
มัน
ไอ้
เป็นอีก
น้อยใจ
อันนี้ตรง
ก็มันครับ
นี้มันเป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของ algorithm แล้วไงมันเป็นมนุษย์แล้วไงใช่ไหมมันมีส่วนของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงเนี้ยไอ้
ใช่
judgment การตัดสินใจเนี่ยมันท้ายที่สุดเจ้าของจะมีสิทธิ์แค่ไหนเขาจะ แล้วคำถามใหญ่คือว่าใครจะมาบริหารอะไรยังไง คิดว่าคุณคิมคิดว่ามันจะมาในรูปไหน
คือผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการพูดหรือมุมมองความคิดเห็นเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะมีใครสักคนหนึ่งบอกว่าอันนี้คือถูกหรือผิดได้ต่อให้เป็นข่าวจากทางรัสเซียเองหรือต่อให้เป็นข่าวทางอเมริกาเองมันไม่ควรจะมีใครที่จะมาตัดสินว่าอันนี้คือผิดอันนี้คือถูกมันควรจะต้องเป็นเปิดเสรีอันนี้คือแนวคิดของทาง Twitter ที่เป็น
อืม อื ม อื
Free Speech อยู่แล้วนะครับเราจึงเห็น
ม อืม
Twitter เนี่ยถูกผลักดันในมุมของการเมืองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปิดบังตัวตนไม่ได้เปิดเผยตัวตนอะไรมาเท่าไหร่นะครับ
อืมอืม
ส่วนตัวผมมองว่าในอนาคตเนี่ยนะครับแพลตฟอร์มต่างๆหรือ Social Media เนี่ยมันก็เหมือนเป็นโลก Metaverse นะครับที่จะเชื่อมโยงกับเรามากขึ้นเรามี Data เรามีฐานข้อมูลที่เรามีใน Facebook เรามีรูปภาพใน Facebook ต่างๆนานาพวกนี้ครับเราเชื่อมโยงกับโลกดิจิตอลเนี่ยมากขึ้นแต่ถ้าเห็นภาพว่า
อือฮึ
ในอนาคตเนี่ยมันยิ่งเชื่อมโยงมากขึ้นมากขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าตัวกลางพวกนี้เนี่ยกลับกลายเป็นแบบ centralized แล้วก็มีการที่ถูก censorship ถูกปิดบังถูกบังคับควบคุมโดยใครบางคนได้ความปลอดภัยของคุณจะเสียหมดเลยดังนั้นที่ผมบอกว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโดนปิดปากเนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่งอ่ะคือเขาเหมือนแบบเป็นนักโทษในโลกดิจิตอลเลยนะครับคือเขาเปิด Twitter ไม่ได้อีกเลยอ่ะแล้วเขาจะสูญเสีย
อืม ครับ ครับ
productivity เขาสูญเสียช่องทางการทำเงินหรือแม้กระทั่งเขาเนี่ยสูญเสียโอกาสอะไรบางอย่างมากมายเลยลองนึกภาพดูว่าแนวคิดเรื่องของ Metaverse เรื่องของโลกเสมือนพวกนี้ครับที่ไม่ใช่แค่แบบใส่แว่นตา VR แล้วมองนะแต่ว่าถึงว่าโลกดิจิตอลนะครับมันเป็นเหมือนโลกของ Data ที่มันถูกกระจายไปทั่วโลกแล้วมีข้อมูลส่วนตัวของพวกเราเนี่ยนะครับมันถูกควบคุมโดยใครสักคนหนึ่งความปลอดภัยเรื่อง
อืม อืม อืม
privacy เราจะเป็นอย่างไรหรือแม้กระทั่งการสิทธิของเราหรือ
อืม
privacy เราจะเป็นยังไงหรือถ้ามองกลับกันในฝั่งของจีนเนี่ยครับที่เป็น CBDC เองก็ตามหรือว่าเป็นระบบที่แบบ
อือฮึ
Credit score เองก็ตามที่แบบว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับลองนึกภาพนะครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยผมถูกห้ามขึ้นแท็กซี่ไม่มีทางที่ผมห้ามผมขึ้นแท็กซี่ได้เลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าต้องเป็นทางเดียวคือต้องจับผมออกไปอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ย
อุ้มออกไป <chuckles>
ต้องอุ้มเอาอย่างเดียวถึงจะห้ามผมขึ้นแท็กซี่ได้แต่มาวันนี้เนี่ยด้วยระบบที่เป็น
อา
Data ที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วมีความศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลมันทำให้สามารถที่จะกีดกันคนห้ามขึ้นรถตู้ได้ห้ามขึ้นรถบัสได้ห้ามขึ้นรถแท็กซี่ได้ซึ่งอีกมุมนึงมันน่ากลัวมากๆเหมือนกันนะครับและถ้าเราจำลองว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นใน
อืม อืม
SOCIAL MEDIA ในอนาคตที่แบบโลกเราเนี่ยต้องมาอยู่ในโลกที่เป็นข้อมูลมหาศาลและถ้าคุณถูกตัดออกปุ๊บคุณจะเหมือนถูกแบบอยู่ออกนอกโลกไปเลยอ่ะผมบอกอย่างนั้นแล้วคุณจะสูญเสียทุกอย่างคุณเหมือนติดคุกดิจิตอลไปเลยครับดังนั้น
ครับ อืม
mindset ของการว่า SOCIAL MEDIA หรือแพลตฟอร์มพวกนี้มันควรต้องเป็น decentralized ควรจะต้องไม่มีใครคนหนึ่งมา บอกว่ามันถูกหรือผิดได้ครับ
เมื่อกี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ตอบคำถามแล้วถามว่าคุณจะกลับไป Twitter ไหมก็บอกผมไม่กลับไป Twitter ผมจะอยู่ของผมที่ The Truth ของผม ทีนี้มันต่างกันยังไงระหว่าง โดนัลด์ทรัมป์เป็นเจ้าของ Truth ที่เป็นแพลตฟอร์มเหมือนกัน กับ Elon Musk เป็นเจ้าของ Twitter กับ Mark Zuckerberg เป็นเจ้าของ Facebook มันต่างกันยังไงคิว
ถ้า ผมเล่นโซเชียลก็เพราะว่าเพื่อนผมอยู่นะ
เออ
ส่วนหนึ่ง วันที่เราเล่นโซเชียลเนี่ยเราเล่นเพราะเพื่อนเราอยู่เราเล่นบนความรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้จักเจ้าของด้วยซ้ำในวันที่เราเริ่มเล่นอะไรเงี้ยในมุมของคนเล่นทั่วไปผมว่ามันอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์ขนาดนั้นแต่ในมุมของคนลงทุนในมุมอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องที่เขาต้องคิดเรื่องอะไรพวกนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นในมุมของผู้ใช้งานอ่ะผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องรอจนกฎระเบียบมันไปเอฟเฟกต์กับการใช้งานของเขาหรือเปล่า
อืม ใช่ ใช่ อือฮึ อืม อืม อืมอือฮึ
มันถึงจะเขาถึงจะตัดสินใจว่าเขาจะย้ายไปอยู่ฝั่งไหนอย่างเด็กรุ่นใหม่ๆย้ายไปอยู่
อืม
TikTok เพราะเขาเบื่อพ่อแม่ใน Facebook ซึ่งเขาไม่ได้แปลว่าเขาเบื่อมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะเขาแค่เบื่อพ่อแม่
<chuckles> อาๆ
นึกออกไหมฮะแต่คนที่เป็นนักลงทุนหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมาร์คแกไม่จัดการ
เออๆๆอะฮะ
hate speech นู่นนั่นนี่เขาอาจจะมองลึกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่ามันก็
อืม อือฮึ อืมอือ
อืม
ผู้ใช้งานก็มีหลาย
ฮึ
layer เหมือนกัน
อือๆ
อืมๆๆก็มีกลุ่มปฏิกิริยาทันทีจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Human Rights Group เนี่ยที่บอกจะถอนออกจาก Twitter เมื่อ Elon Musk มาก็มีนะ ก็จะมีกลุ่มต่างๆเนี่ยที่จะแสดงปฏิกิริยาใช่ไหมดรบิ๊ก
อืมใช่ครับ ใช่ครับหลังจากนี้ก็จะเห็นกลุ่มที่ทั้งเข้ามานะครับแล้วก็กลุ่มที่ออกไปนะครับนี่คือโพสต์ล่าสุดของคุณ
อืม อือฮึ อือฮึ
Elon Musk นะครับว่า
อือฮึ
ก็เหมือนเดิมนะครับสไตล์เดิมก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ว่ากำลังจะทำเป็น
อืม อือฮึ
Open Source นะครับ Algorithm แล้วทำให้มัน Trust มากขึ้นกำจัดเรื่องบอตออกไปนะครับอันนี้ก็ที่เคยพูดมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยปฏิกิริยาก็คือ
อือฮึ อือฮึ
Cryptocurrency ครับเขียวทั้งกระดานนะครับก็
เออ <laughs>
เมื่อคืนเนี่ยผมไลฟ์จบประมาณสัก4ทุ่มกว่า4ทุ่มครึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยข่าวก็ออกตอนหลังผมไลฟ์พอดีก็เรียกว่าตอนไลฟ์อยู่นี่แดงนะครับแดงทั้งกระดานลงมาพอจบไลฟ์ปั๊บก็กลับตัวทันทีครับกลับตัวทันที
ครับ เออ เออ ทำไม
จากข่าวนี้แหละครับที่เรื่องของตัวคุณ Elon Musk นะครับบอกว่า
อือฮึ
จะเนี่ยครับอันนี้คือปิดดีลแล้วใกล้ปิดดีลนะครับจริงๆ confirm สักประมาณตอนตี 3นะที่ผมติดตามแต่ว่าตอนสัก
อือฮึ
4-5 ทุ่มเนี่ยยังเป็นใกล้แล้วล่ะเขาคงมีข่าวมาสักพักแล้วว่าจะมาแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับของฝั่ง
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
Twitter จริงๆอะคือการจ่ายเงินนะครับเพราะว่า
เออ
ล่าสุดเนี่ยคือคุณ Elon Musk เนี่ยจะชื่นชอบนะถ้าใครติดตามข่าวจะชื่นชอบเรื่องของการ subscription นะมากกว่าการที่จะให้เป็นฟรีนะครับชื่นชอบโมเดลการ
อืม
subscription มากกว่างั้นเราอาจจะได้เห็นนะครับการ จ่ายเงินนะของ Twitter นะครับเพราะเขาเคยพูดมาประโยคนึงว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแพลตฟอร์มแบบนี้ใช้ฟรีนะครับ
อือฮึ
<chuckles>
อืมอือ
ก็
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจนะว่าอีกหน่อยจะเก็บเงินทีนี้ก็มีคนจินตนาการไปต่างๆนานานะครับว่านี่ครับกราฟขึ้นนะโอ้โฮถ้าเก็บเงินงั้น Crypto ก็ต้องมาสิ
<laughs> อือฮึ เออ
Dogecoin ครับ
รอดมาสิ
ว่า <chuckles> โอ้โฮ
น้อง Doge ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคนจินตนาการต่อต่างๆนานาเยอะมากนะครับก็เมื่อวานก็จัดไป 9% นะเต็มๆเลยครับจากจุดต่ำสุดนะครับก็ถือว่า
อืม อือฮึ
ตลาดที่เมื่อวานเกิดอะไรปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ล่าสุดก็คือ
อืมอืม
กำลังคิดว่าเนี่ยขึ้น 9% แล้วก็หลังจากคิดว่า Elon Musk จะใช้ Dogecoin นะครับในการชำระเงินขึ้นมาจริงๆครับ
อื้อฮือ
อืมนี่แหละเอออืมเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่มีแต่คาดเดากันเยอะมากเลยนะคิมเพราะว่าไม่มีใคร
ประมาณนี้
ใช่
รู้หรอกว่า Elon Musk จะทำยังไงกับมันเนี่ยนะกับ Twitter <chuckles>
แต่ผมส่วนผมมองว่าเรื่องของ Decentralized เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับตั้งแต่เรามี Blockchain มาอย่างที่คุณอาถามว่าเราเชื่อใจได้ไหมกับ
อืม
Mark Zuckerberg หรือ Elon Musk หรือเจ้าของแพลตฟอร์มต่างๆนานาแต่ว่าคำถามคือมันมีแพลตฟอร์มบางอย่างแล้วที่ทำงานด้วยกันได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อใจกันนะครับนั่นคือเรื่องของ Blockchain นี่เองที่มาตัดตัวกลางที่มี trust ออกไปนะครับแม้แต่มีคำพูดที่ว่าต่อให้เป็นคนเขียนเองก็ตามถ้าวันนี้ถูกเขียนบน
อืม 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 อืม
Blockchain แล้วอะคนทำก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เช่นตัว Bitcoin ถ้า
อืม
ระบบนั้นมีการกระจายอำนาจที่เป็นอย่างดีนะครับส่วนตัวผมมองว่าระบบต่างๆนานามันต้องเป็นการกระจายอำนาจอยู่แล้วแล้วก็
อืม อือฮึ อืม
บล็อกเชนอาจจะถูกมาใช้ในหลายแง่มุมครับผม
I met you in the summer when you left it was cold.